สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะครับบอลยุโรปยังมีให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับค่ำคืนพฤหัสจะเป็นคิวของยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกวันนี้ไปที่ยูโรปาครับเลือกเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับ PAOK ทีมจากกรีซนะครับคู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตี 3ตรงเหมือนเดิมนะครับ @EAK99 นะฮะครอบครัวฟุตบอลของเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็สอบถามทัศนะเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @EAK99 ฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับมาเช็คผลงานแล้วก็ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายการนี้ออกสตาร์ทมา3เกมไม่ค่อยดีครับแมนยูเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะเสมอมา3เกม รั้งอันดับที่21ก่อนแข่งนะครับส่วน PAOK นะครับ3เกมยังไม่ชนะเหมือนกันนะครับเสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับวันนี้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดรุดฟานนิสรอยกุนซือชั่วคราวก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอกับเชลซีมา1-1ส่วน PAOK บุกไปชนะลาเมียมา2-1คู่นี้ในฟุตบอลยุโรปเนี่ยยังไม่เคยเจอกันนะครับเอามาวันนี้นะครับผมมองในเรื่องของความพร้อมการเล่นในบ้านของตัวเองจริงๆ2เกมหลังสุดที่แมนยูเล่นเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ทรงมีแล้วนะครับเกมที่ชนะเลสเตอร์ 5-2 อันนี้ก็สวยหรูเลยส่วนเกมที่เจอกับเชลซีก็เป็นเกมที่เริ่มจะเห็นคาร์โคงความเขาเรียกว่าเล่นกันเป็นทีมนะจังหวะเล่นเร็วจังหวะสวนกลับแต่เพียงว่าวันนั้นเนี่ยจังหวะจบมันไม่คมแล้วก็ มีจังหวะผิดพลาดอาจจะเป็นเพราะว่าเจอทีมใหญ่อย่างเชลซีด้วยวันนี้ได้เล่นในบ้านเจอกับ PAOK ถ้าเทียบชื่อชั้นแล้วแมนยูดีกว่าแน่นอนนะครับชัวร์วันนี้ก็คงจะมีชุดผสมหรือว่าเป็นพวกตัวสำรองหรือ rotation กันบ้างนะครับแนวรุกเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เซิร์กซีจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงแล้วก็เล่นกับแรดฟอร์ดบูโน่เฟรนเดสส่วนริมเส้น อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอามัดเดียโรน่าจะได้เล่นครับตรงกลางคาเซมิโรอูกาเต้แนวรับมาสลาอุยลิสโดมาติเนสมาไทเดลิกแล้วก็ดาโลประตูเป็นโอนาน่าส่วน PAOK ชุดนี้เกมลุกมีชาลอฟมีไทสันนะครับมีทางด้านคอนสแตนเทลัสแล้วก็รวมไปถึงทางด้านเดสโปดอฟนะครับที่จะลงเล่นในเกมนี้ดูชื่อชั้นฟอร์มการเล่นแล้วก็ สถานการณ์ของแมนยูณปัจจุบันนะครับผมว่าดีกว่าทางด้าน PAOK แน่ถ้าเล่นได้เหมือน2เกมที่ผ่านมานะเกมกับเลสเตอร์ซิตี้หรือถ้าทรงบอลเหมือนเกมกับเชลซีปรับจังหวะจบให้มันคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองซึ่งดูแล้วชื่อชั้น ระหว่าง PAOK กับเชลซีเนี่ยผมว่าเชลซีดีกว่าก็เลยทำให้เกมนั้นแมนยูเสมอแต่พอมาเป็นเกมรับของ PAOK ผมว่าชื่อชั้นมันสู้เชลซีไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงมองว่าโอกาสของแมนยูกับการจบสกอร์เกมรุกที่นำทัพมาโดยบูโน่เฟอร์นันเดสมาคัตแรดฟอร์ดเซิร์กซีหรือจะเป็นอมัดเดียโลกานาโชพวกนี้น่าจะมีดีพอที่จะชนะ PAOK ไปได้แบบสบายๆนะครับสกอร์แรกมาเร็วเนี่ยผมว่าไหลแน่แล้วก็ที่สำคัญนัดนี้เป็นนัดที่4ถ้าเก็บ3แต้มนะฮะจาก 3 บวกอีก 3 เป็น 6 สถานการณ์ของแมนยูก็คงจะดีขึ้นมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในบ้านห้ามพลาดคู่นี้ ผมชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ลูกต้องมีครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่คู่ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับสลาเวียปรากแฟรงก์เฟิร์ตช่วงหลังฟอร์มดีมากครับนะในบุนเดสลีกาขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ละ โดยเฉพาะโอมามามุดฟอร์มกำลังดีวันนี้เล่นในบ้านต้องการชนะ ก็จะเก็บแต้มเพิ่มสำหรับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งวันนี้ผมว่าบอลร้อนแรงอย่างแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะเอาชนะสลาเวียปรากไปได้แบบไม่ยากเช่นกันนะครับสองคู่วันนี้ในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเลือกเจ้าบ้านทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ @EAK99 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ